ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าทางด้านของกระทรวงคมนาคมค่ะนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านได้พูดถึงประเด็นเรื่องนี้ค่ะหลังจากที่ไปเป็นประธานเตรียมความพร้อมรองรับการให้บริการผู้โดยสารขาเข้าและขาออกรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกในโอกาสที่ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกนะคะหรือว่าเอเปกนี่แหละค่ะระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะภายใต้การกำกับดูแลของด้านการบินของไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะท่านบอกว่ากระทรวงคมนาคมนั้นก็เร่งแก้ปัญหาความแออัดของผู้โดยสารนะคะในพื้นที่ท่าอากาศยานด้วยก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกด้านคมนาคมขนส่งให้กับผู้ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกด้วยค่ะทางด้านของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะมีการเพิ่มเป็นช่องตรวจอนุญาตค่ะทั้งหมดเนี่ยจำนวน
ครับ
สิบเก้า ช่องตรวจรองรับผู้เข้าร่วมประชุมเอเปกรวมทั้งมอบให้กับทางด้านของทอทเองก็จัดทำเป็นคลิปนะคะเป็นคลิปสั้นๆเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ใช้บริการท่าอากาศยานนั้นได้รับรู้ทุกช่องทางทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยทางด้านของกระทรวงคมนาคมเองก็จะดำเนินการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของหลุมจอดอากาศยานขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่
ครับ ครับ อืม
ของคณะผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกด้วยนะคะเพื่อที่จะรองรับอากาศยานของคณะประมุขแล้วก็ผู้นำประเทศที่เดินทางเข้าร่วมประชุมเอเปกที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจำนวนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหลุมจอดเขาเรียกว่าหลุมจอดนะ
ครับ ครับ อืม
โดยยืนยันว่าจะสามารถบริหารจัดการได้เนี่ยแล้วก็ไม่กระทบต่อการให้บริการเที่ยวพาณิชย์นะคะสำหรับเที่ยวบินพาณิชย์อื่นๆด้วยส่วนท่าอากาศยานดอนเมืองคุณปู
ครับเป็นยังไงฮะ
นะคะตอนนี้นะคะก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันนะคะหลุมจอดอากาศยานจำนวนทั้งหมดเนี่ยร้อยเอ็ดหลุมจอดก็คือหนึ่งร้อยกับหนึ่งหลุมนั่นเองร้อยหนึ่งหลุมนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พร้อมกับมอบหมายให้ทางด้านของทอทเองก็ประสานงานกับกระทรวงต่างประเทศพิจารณาขนาดอากาศยานแล้วก็ขนาดพื้นที่ในการรองรับให้เหมาะสมด้วยโดยเขาเน้นย้ำต้องให้ความสำคัญทุกเขตเศรษฐกิจแล้วก็จะดูแลอย่างเต็มที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นขาเข้าในประเทศขาออกนอกประเทศนะคะรวมไปถึงการให้บริการภาคพื้นไม่ว่าจะเป็นการยกเว้นค่าธรรมเนียมต่างๆ
ครับ
การบริหารจัดการการความคล่องตัวในการจราจรทางอากาศด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ช่วงในการให้บริการเที่ยวบิน วี ไอ พี พิธีการต้อนรับภาคพื้นดินการบริหารจัดการการจราจรทางอากาศในห้วงของอากาศบริเวณพื้นที่ประชุมแล้วก็รองรับมาตรการรักษาความปลอดภัยของหน่วยงานความมั่นคงในกรณีปกติแล้วก็กรณีฉุกเฉินด้วยแล้วก็มียังมีอีกนะคุณปูอีกนิดนึงค่ะ
ครับมีมี ยังมีอีกนะอ้าวอีกนิดนึงครับ
ก็มีการจัดเรื่องของรถนะคะรถโดยสารสาธารณะเพื่อที่จะเชื่อมโยงระหว่างการเดินทางจากท่าอากาศยานเนี่ยไปยังจุดหมายปลายทางของผู้โดยสารด้วยแต่อีกมุมหนึ่งค่ะ
ครับ จ้ะครับ
เรื่องของมาตรการความปลอดภัย การรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีการเพิ่มความถี่
ครับอืม ครับ
ความเข้มงวดในการตรวจตราทั้งในเขตพื้นที่การบิน
อ่าครับ
หรือ อ่า ในพื้นที่สาธารณะนะคะ โดยปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ย ก็ ก็มีการไปพบการตรวจ อ่า การตอบรับเข้าร่วมในแต่ละเขตเศรษฐกิจนั้น เขามีข้อเสนอนะคะในการที่จะขอให้รักษาความปลอดภัยเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปแต่ละประเทศก็เรียกร้องแตกต่างกันออกไป
ครับ อืม
ทางด้านของกระทรวงคมนาคมก็เลยบอกแบบนี้ดีกว่า ให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลมานะคะ
ครับ อืม ครับ
ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วข้อเสนอการรักษาความปลอดภัยของแต่ละเขตเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมในการรองรับต่อไปได้ค่ะ
ครับ